สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ขออนุญาตเอ่ยถึงกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 มีท่านหนึ่งสอบถามในเรื่องของเงินพิเศษผู้สูงอายุค่ะ ที่ ผอ.น้อยก็เคยลงในคลิปก่อนๆ นะคะ ท่านถามว่าเงินพิเศษผู้สูงอายุตอนนี้อายุ 72 ปี ต้องได้รับเงินพิเศษเดือนละ 150 บาท ตกเบิก 4 เดือน เป็นเงิน 600 บาท แต่เมื่อไปเช็คที่ธนาคารพบว่าได้รับเงิน 500 บาท สอบถามไปที่เทศบาลในเขตรับผิดชอบก็ปฏิเสธแจ้งว่าไม่ทราบ ไม่รู้อะไรเลยค่ะ ท่านต้องการทราบรายละเอียดนะคะ ค่ะ ผอ.น้อยไปเห็นในส่วนของกระทู้ถามท่านนี้ค่ะ ก็จะมีอยู่สองประเด็นด้วยกันนะคะ ค่ะ การรับเงินพิเศษเพิ่มของผู้สูงอายุสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะ ในช่วงของอายุ 70 ถึง 79 ปี เงินพิเศษเพิ่มนี้ค่ะ เดือนละ 150 บาท เดือนละ 150 บาท ถ้าตกเบิกตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกรกฎาคม งวดแรกที่ทางกรมกิจการผู้สูงอายุโอนให้ 4 เดือน ก็คือตั้งแต่เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎาค่ะ ต้องเป็นเงิน 600 บาทค่ะ อันนี้ชัดเจนนะคะ เป็นการโอนเงินงวดแรกค่ะ ท่านบอกว่าไปเช็คที่ธนาคาร ไปเช็คที่ธนาคารนี้ไม่ทราบว่าปรับสมุดหรือเปล่านะคะ ท่านบอกว่าได้รับเงิน 500 บาทค่ะ ท่านต้องไปสอบถามที่ธนาคารนะคะ ค่ะ บางทีในส่วนของธนาคารจะมีการหักการในเรื่องของประกันชีวิตหรือในส่วนของค่าธรรมเนียมสมุดหรืออะไร อันนี้ท่านต้องไปตรวจสอบดูนะคะว่าปกติเนี่ยท่านต้องได้ 600 บาทค่ะ แน่นอน 600 บาท เพราะว่าเดือนละ 150 บาท ในช่วงอายุของ 70 ถึง 79 ปีค่ะ ก็สอบถามไปที่ธนาคารนะคะ เข้าไปเลยไม่ต้องไปปรับสมุดค่ะ ท่านต้องการรู้ต้องการทราบว่าทำไมได้เงินเพียง 500 บาท แล้วอีก 100 บาทเป็นค่าอะไรค่ะ ก็คงจะชัดเจนนะคะ คงจะชัดเจนค่ะ ก็สำหรับในคลิปนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังทุกๆ ท่านกันนะคะ สำหรับเงินพิเศษเพิ่มผู้สูงอายุ งวดแรกค่ะ ก็โอนไปแล้ววันที่ 19 กรกฎาคม 2565 4 เดือนค่ะ 4 เดือน งวดที่ 2 จะได้ในวันที่ 19 สิงหาคม 2565 เป็นเดือนเดียวนะจ๊ะค่ะ แล้วก็งวดที่ 3 สุดท้ายจะได้รับในวันที่ 19 กันยายน 65 ค่ะ ก็ครบ 3 งวด 6 เดือนตามมติ ครม. นะคะ ค่ะ ก็ลองไปสอบถามเช็คดูที่ถามเคาน์เตอร์ธนาคารว่าอีก 100 ไปไหนนะคะ อีก 100 ไปไหน หรือท่านใดที่ต้องการทราบจริงๆ นะคะ ต้องไปที่เทศบาลค่ะ ไม่ต้องโทรศัพท์ไปถามนะคะ ไปสอบถามได้ที่เทศบาลค่ะ ให้พนักงานเจ้าหน้าที่เช็คดูตรวจสอบดูเลยนะคะ ว่าเงินเพิ่มพิเศษของผู้สูงอายุใน 4 เดือน มีการโอนจริงเท่าไหร่ค่ะ ก็จะได้ชัดเจนกันนะคะ ค่ะ ก็จะมีสองเคส ก็คือไปเช็คที่ธนาคาร มีการหักค่าธรรมเนียมค่าอะไรไหม สอง ถ้ายังไม่เคลียร์ ยังไม่ชัดเจน ต้องไปที่เทศบาลหน่วยงานที่ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปนะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่จะส่งคำถามมาเพิ่มเติมค่ะ ก็ส่งมาได้เลย ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบค่ะ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ